ดึง
โดนหมวก
เอ้าโดนเก้าอี้โดนทุกอย่าง
เดี๋ยวล้มเอง ไปไปไปเดี๋ยวล้มเอง
ประตูใกล้ประตูใกล้
บิงเออบิง
อ้าว
เขาจะอุ้มตี เขาจะอุ้มตี
มันหิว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 
มาสิไม่รู้
หิว
มันหิวมันหิวมันหิว
ด้วยนะ
หิว เขาวาง
อ่ามันหิว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ ไม่ไม่คัตตันหลุดธีมอะคัตตันเข้าธีมเดี๋ยวนี้ นั่นไงนั่นไง
เขาเป็นเด็กคนใหม่ที่มาบ้านสินะ
จริงเหรอเขาชื่ออะไรเนี่ย
มา help ก็ชื่อว่า เก๋
เก๋ เป็นคนมาจากไหนน่ะทำไมชื่อแปลกจังเลย
นั่นสิไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็แต่ emma หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย เหลือแต่กิลด้า
คิวดาคิวดา
กิลด้ากิลด้า
หายไปแล้วเหลือแต่แมวกับหมา
แมว อะ
อ้าวแล้วนกมาจากไหน
เฮ้ย <laughs>
<laughs> อื้อหือใช้หน้าทาว
อืมมืดตึ๊บ มืดตึ๊บ
มึนตึ๊บเลยเดินไปทางไหนดีวะเนี่ย
ขอมองหน้าหน่อยกันฉันเห็น
บุ้ม
อุ้ยแจ็คด้วย
แจ็ค
The Reaper
ป๊าป๊า
ป๊าป้า
ป๊าป๊า yeah
เอ็มฉันเห็นกิลด้าขอมองหน้าหน่อย
มองหน้าทำไมอ่ะ
มีใครเข้าเครื่องแล้วใช่ไหมเอานั่นไง
หาเรื่อง
ใช่แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคเชื่อมให้แล้วนะ
ได้เลยสมเลย
อ่าเดินไปทางที่คนอยู่กันสองคนน่ะทางด้านของ
ก็
เรกับเก๋
เลก็เก๋เด็กใหม่นี่นะเก๋เด็กใหม่
เรกับเก๋ อืม
ใช่
เก๋กูด
เดินเดินไปหาเรกับเก๋
โอ้เหมือนจะเจอเก๋นะ
เร เร
เดี๋ยวฉันปั่นเครื่องเก๋ต่อเอง
เป็นเด็กใหม่ก็ถูกเลือกเลยนะเนี่ย
แสดงว่าทำคะแนนต่ำสินะ
เรเร
<sighs>
ว่าไปไม่ใช่ daddy เลยเออมันไม่ค่อยมีใครเล่นหรอมั้ง
มาฉันปั่นแล้ว
แดดดี้
ฉันส่งไปนะ
ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
<laughs> อะไรวะคนนี้เนี่ย
<laughs> กูเงียบไง <laughs>
เรายังเล่นกันอยู่ตรงนั้น กำลังจุก
บุ้ม
โอเค
ขอเครื่องใหม่ด้วยเร
แป๊บหนึ่ง โอ้ยไปคนละทางกันนะสิ
เอาเพื่อนนั่งแล้ว
นั่งไปแล้ว
เพื่อนนั่งไปเร็ว
เหมือนเขาจะเห็นฉันนะ
ใครช่วย
รอได้ไหม ว่าจะช่วยยังไง
ล่อล่อขอล่อแล้วกันขอล่อแล้วกัน
มาแล้ว มาซ้อนแล้วมาซ้อนแล้ว
เออแต่ว่ากิลด้านายมีตาดำนะ
ตาดำตาดำ
ตาดำ
ตาดำ
ตาดำตาด
ตาดำ
เด
ตาด
ำ
อ
ำ
ก็เข้าสองมั้ง
นี่ไง อือ
ทันเฟดอะทันเฟดอยู่
เอ้าแต่ว่าเขาโดนนะสิ
ใช่แต่เขาโดนหมอกใช่
แล้วฉันก็เจ็บไปด้วยเนี่ยแย่จริงเลย
ไปเลยเดี๋ยวบล็อกให้
อ่ะ
ต้องบล็อกก็ได้เขาล้มอยู่แล้วดีกว่า
เชื่อมให้แล้ว
ฉันขอมองหน้านายหน่อยเรอยู่ไหนเนี่ย
มาฮิวกันก่อนเร็ว
นี่ไม่เจ็บแล้วฉันไม่เจ็บอ๋อเธอเจ็บแล้ว
ฉันเจ็บ
โอ้ไม่นะ ว่าแต่เธอมีไทยหรือเปล่าล่ะเล
ไม่มี
ฉันมี
ใครเขาพกไทยกันเนี่ยกิวด้า
เออ
นอร์แมนมาแล้ว
เขาเห็นเขาเห็นนอร์แมนเขาเห็นนอร์แมน
เดี๋ยวฉันปั่นแล้วกัน
แต่เขาไม่เห็นว่าฉันเดินมา
โอ๊ย เซอร์ไพรส์
โอเคฉันมองหน้าหมดแล้วฉันเดินไปละ
เยี่ย ฟิวมาสิเฮ้ยมันไม่สนใจตาบอดเลยเฮ้ย
นอร์แมนมาฮิวกันเร็ว
ฉันติดอ่าวังวนอยู่โอเค
โอเค
โอเค บองวันดี is okay
อือหือ
เอ อ
เก๋คง
โอ้
แล้วเสียง
ต้องไป
เขาเป็น
เก๋เลย
ก่อนแล้วแหละ
เด็กใหม่
ลาก่อนนะเด็กใหม่
เครื่องตรงนั้นจะเสร็จ
สวัสดีพี่โจโจ้นะครับผม
อะ โอ๊ยกระตุกอีกแล้วโอ้อะไรกันเนี่ย
เสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่อง
เยี่ยมยอดนั้นก็เหลือแค่เครื่องเดียว
กำลังปั่นกำลังปั่นอยู่
มันจะมาเอากิวด้าแหละ
มีบลิง
ตามอยู่ตามอยู่
อีกหนึ่งนาทีถึงคูลดาวน์เสร็จนะจ๊ะ
เออทำไมเสียงหัวใจมันตึกตักตึกตัก
อ่ะหลุม
ใช่
ตึกตัก
อยู่นี่นะ
มันใกล้มากใกล้มากหมอกเห็นแล้วแหละแต่หลบไม่ได้
ตึกตัก สู้เขานะกิลด้าฉันจะปั่นให้
โอ้ย จะเอาอะไรไปสู้มัน
นอร์แมนปั่นอยู่ไหนน่ะ
ฉันปั่นอยู่
เจอแล้ว
สุดขอบตรงที่ฉันปั่นนะมีหลุมนะ
โอเค
มันมีหมอกแล้ว
อย่าไปหยอง
เราฉันไม่ใช่หมู
อืม
ไม่ใช่หมูเออเฮือ
เราเป็นคนอ้าว
แตกวัดไปก่อนเลยสองเครื่องสุดท้ายสบายสบาย
นายไม่ได้วาดหน้ากิลด้าไว้เหรอ
ไม่ได้ว่านะฉันนึกว่าเครื่องจะเสร็จก่อนแต่อยู่ได้ขากระเพกก่อน
กระเพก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 
กระเพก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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ฉันอยู่ค่อนข้างไกลเดี๋ยวฉันจะพยายามเดินไป
แตะแล้ววิ่งได้เลยนะเนี่ยเก้าเก้าไว้แล้วนะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปที่เครื่องรอประเดี๋ยว
ได้เลย รอประเดี๋ยว
โอเคเข้าเครื่อง
รวสายหมอนะเร
เข้าเครื่องแล้ว
เข้าใจเย็นดีนะ
เออเย็นเย็นไปแล้วแหละ
เหมือนจะเย็นเกินไปด้วยแหละ
เย็นเย็นเย็นไปแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเขามาแล้ว
มันเอาได้อีกแล้ว
มันเอาฉันนะไม่ได้เอาด้า
โอ้วันที่เดียวกันอย่างนั้นหรือ
โอ้
ใครนะเอาใครนะ ขอไปไกลๆหน่อย
เอาฉันเอาฉันโอ้ยเออ
เออมีคนแตก
เอาฉัน
มันมันไม่ทันนั่นอยู่ใกล้เกินไป
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันนั่งได้อยู่ฉันนั่งได้อยู่เปิดประตูแล้วออกไปเลย
ยีได้แอบแซบให้หน่อยนะ
ได้เลย
รอเอาไว้ให้
แซบได้จริงเหรอ
โอ้โห มันเฝ้านี่สิ
โอ้โห
หน้าจุ่มเลย
เดี๋ยวเชื่อ
ใกล้
เออ
มั่นเชื่อ
ใกล้กว่านี้นี่ก็จูบกันได้แล้วนะ
เลย
เดี๋ยว
เลยกลับไปหาหมาม้าก่อนแล้วกันนะเลยนะไปเถอะ
เดี๋ยวรอให้ฉันล้มก็ได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉัน
ไม่
เฮ้ยส่องหน้าได้ป่ะ
วาง
ฉันว่าไม่ดีมั้ง
วาดวาดได้ป่ะวาดได้ป่ะร้าน
วาดไม่ได้วาดไม่ได้
วาดใคร
วาดได้เหรอ
เดี๋ยวเข้าสองเข้าสอง
ไม่ จำหน้าจำหน้าไปแล้วใช่ไหม
จำมาไปแล้วเดี๋ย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 วให้น้องล้มให้น้องล้มหมายถึงให้ฉันล้มเนี่ย
เขาเขาเฝ้าหน้าประตูเลยนะไอ้ไม่ใช่หน้าประตูหน้าเก้าอี้เลยนะ
อ่า พี่เบิร์ดพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ยีด้าพร้อมนะ
มา ดึง
โดนหมวก
เอ้าโดนเก้าอี้โดนทุกอย่าง
เดี๋ยวล้มเองไปไปไปเดี๋ยวล้มเอง
ประตูใกล้ประตูใกล้
บิงเออบิง
อ่ะโอ้โหพี่
เออ
มันเฟดมาเมื่อกี้
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไปเลยไปเลยไปเลย เขาจะอุ้มตี เขาจะอุ้มตี
มันหิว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 
มาสิพี่หนุนหนู
หิว
มันหิวมันหิวมันหิว
เลยนะ
หิว เขาวาง
อ่ามันหิว
คานออกไปพี่คานออกไปพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอย่าล้มให้น้องล้มแทน
หมด ขาไป ได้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 ขาดไปไอ้เสือ
คานต่อไป
หันอยู่เอ
ขาดไปหลุดแน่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 ยื้อยื้อยื้อตอนไหนจะหมด
อ เออ
ตอนไหนยังไม่หมดยังไม่หมด
จะหลุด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 
เก้าอี้อยู่ไกล
ไหมไหมหลุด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 ลันบล็อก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 
จะหลุดหลุดหลุดเออ
ไป
ลันบล็อก ลองหม้อลองหม้อลองหม้อ
ออกได้ออกเลย
ไปเลยไปไป
เออ
ไปไป
เออ
ไป
เออ
ไป ไปเย
เย้
้
อันนี้แจ็คพลาดเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะ
หวุดหวิดถึงแม้เด็กใหม่ถึงจะจะจากเราไปก็ตาม
เออ
โอ้เด็กใหม่ไม่น่าเลย